สวัสดีครับเพื่อนๆ ครัวง่ายของนายต้มโจ๊กมาแล้วครับวันนี้วันนี้เป็นเมนูง่ายๆ ง่ายมากวันนี้เป็นข้าวผัดไข่นะครับ นี่ โจ๊กมีข้าวหนึ่งจาน อันนี้หุงเองเป็นแต่เป็นข้าวหอมนะครับ มันจะเหนียวเหนียวเป็นปึกๆหน่อย ส่วนผสมก็เดี๋ยวดูเลยครับ ไข่ไก่นะครับ ข้าวหนึ่งจานก็ใช้แค่หนึ่งฟองพอไม่ต้องเยอะนะครับ เปลือง กระเทียมสับ ต้นหอมซอย ซีอิ๊วขาวซอสปรุงรสน้ำตาลผงปรุงรสแล้วก็จะมีพริกไทยไว้สำหรับโรยอีกอย่างหนึ่ง เดี๋ยว นี่ เป็นพริกไทยป่นนะครับพริกไทยขาวธรรมดาเนี่ยนะฮะ โอเคเดี๋ยวเราเริ่มเลยดีกว่าจะได้ไม่เสียเวลาครับอันดับแรกนะครับก่อนจะผัดนะครับโจ๊กจะทำอย่างนี้นี่เลยวางไปเลยง่ายๆซอสปรุงรสนะครับใส่ลงไปในข้าวเลย ซีอิ๊วขาวหน่อยนึงเดี๋ยวเก็บไว้โรย ตอนผัดอีกหน่อยนึงนะครับ น้ำตาลครับ ใส่ลงไปเลย ผงปรุงรส ใส่ลงไปในข้าวแบบนี้เลยนะครับก่อนที่เราจะผัด แล้วก็เดี๋ยวเราเริ่มเลยเดี๋ยวโจ๊กเปิดไฟแป๊บนึง เมนูนี้เห็นง่ายๆแบบนี้มีคนนิยมทานเยอะเหมือนกันนะครับ โจ๊กเองก็ยังชอบมันง่ายๆดีอ่ะ คือนึก นึกอะไรไม่ออกเวลาจะไปสั่งข้าวก็ข้าวผัดไข่แล้วกันง่ายๆ บางทีกินกะเพรามากก็เบื่อ ก็เปลี่ยนมาเป็นข้าวผัดไข่ ก็เดี๋ยวรอกระทะร้อนนิดนึงนะครับผัดข้าวผัดต้องใช้กระทะร้อนนิดนึง พอกระทะร้อนนะครับก็จะเป็นน้ำมันนะครับ อันนี้ไม่ต้องเยอะมาก เกือบเกือบช้อนก็พอฮะตีสักช้อนหนึ่ง แต่ไม่ต้องแบบพูนๆนะครับ รอกระทะนิดนึง โอเค นี่ครับพอ น้ำมันร้อนกระทะร้อนแล้วก็เป็นกระเทียม จนหอมเลยนะครับ กระเทียมต้องซอยเล็กนิดนึงนะครับเพราะว่าเราใช้ไฟแรงเนาะเพราะงั้นเดี๋ยวข้างในมันไม่สุกโอเคเหลืองแล้วก็จะเป็น ไข่นะครับ แล้วก็ยีเลย นี่ครับพอไฟมันแรงไข่มันจะเซ็ตตัวเร็วฉะนั้นเราต้องรีบใส่ข้าวนะครับ คือข้าวโจ๊กมันไม่ได้ร่วนๆเนาะฉะนั้นมันก็ต้อง เขย่าเขย่าบี้บี้นิดนึง เด่นลงมา คือมีหลายคนบอกว่า เขาผัดข้าวไม่บี้ข้าวใช่ครับจริงๆแล้วมันไม่บี้ข้าวเพราะว่าเขาใช้ข้าวเย็นใช่ไหมแต่นี่โจ๊กใช้ข้าวที่หุงเราหุงทานเองธรรมดานะครับเป็นข้าวหอมธรรมดาเราเนี่ยหอมมะลิฉะนั้นมันก็เป็นก้อนนิดนึงถ้าเราไม่บี้เลย อ่ามันก้อนมันจะไม่แตกแล้วก็เครื่องปรุงต่างๆนะครับมันจะไม่เข้าไประอุอยู่ด้านในข้าวผัดเรานะครับ นี่ฮะ ง่ายเบอร์นี้ รถกับข้าวมาอีกแล้ว เมื่อเช้านี้รีบเลยออกไปซื้อที่ที่ปากซอยก่อนเลยขับมอเตอร์ไซค์ออกไป นี่ครับ เสร็จแล้วก็จะเป็นต้นหอมซอยนะครับ กับข้าวแล้วครับกับข้าว ผัดไฟแรงข้าวผัดมันจะหอมฮะ โอเค เสร็จแล้วแค่นี้เองง่ายมาก เพื่อนๆน้องๆหนูๆก็ทำได้ครับส่วนผสมไม่เยอะเลยมีข้าวกับไข่หลักๆคือต้นหอมเนี่ยถ้าใครไม่ชอบ จริงๆ ก็ไม่ต้องใส่นะ พูดถึงแต่มันหอมดีก็เลยใส่ไปด้วย ส่วนผสมไม่มีอะไรมากมายครับเดี๋ยวโจเขียนที่ใต้คลิปวันนี้ถือเป็นคลิปสั้นๆแล้วกันครับเป็นเมนูง่ายๆยังไงอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe ช่องให้โจด้วยนะครับหรือเพื่อนๆอยากให้โจทำเมนูอะไรคอมเมนต์บอกกันที่ใต้คลิปเดี๋ยวโจจะไปหาวิธีทำแล้วก็ทำเป็นวิดีโอ ง่ายๆแบบนี้มาให้เพื่อนชมครับคือโจเข้าใจว่าคนที่หัดทำอาหารเพราะโจก็เคยหัดทำอาหารมาก่อน บางทีการอธิบายอะไรยากๆมันก็เข้าใจยากเนาะฉะนั้นก็เอาอะไรง่ายๆไว้ก่อนบ้านๆของที่เราพอทำได้หาได้ โอเควันนี้เดี๋ยวเจอกันครับผมในเมนูถัดไปบ๊ายบายขอบคุณมากครับสวัสดีครับ